จริงๆแล้วนะครับเตะทั้งหมด30เกมในซีซั่นนี้การทะเลย์เสริมสักอัขีนะครับตรงกลางสี่คนนะครับทั้งซ้ายเควินดีรอมรำตรงกลาง2คนนะครับวรชิตกนิษฐิบําแพนมตะถมคนไม่มีทางเลือกแล้วครับชลบุรีอันนี้เทหมดหน้าตักแล้วนะครับผู้สินให้สัญญาณเริ่มแบทเทิลครับวันนี้น่าจะเป็นเกมที่ตื่นเต้นสําหรับทั้ง2ทีโดยเฉพาะชลบุรีนะครับคือต้องทุบว่าข้าวตัวเองนะครับให้มาวรชิต ต้องการประตูแรกเร็วได้กันทั้งคู่ทิ้งบอลมาปฐมพลเกี่ยวได้ปฐมพลรอจังหวะพิกให้กับพาบาลอสเขาขวาบาลอสยิงอัดตรงนี้ลงสูงเลยครับการท่าเรือขึ้นนําจนได้ครับเพียงแค่ผ่าน6นาทีเท่านั้นครับโอ้โหไวจับนี่ครับบอลเนี่ยเริ่มมาจากทางสมพรยศเลยนะครับเล่นกันไม่กี่คนเท่านั้นดูครับโอ้โหดันขึ้นไปสูงครับตรงกลางชารงแล้วดูครับปฐมพลเลือกเลยครับแบบนี้นี่เสร็จครับโอ้โหเลือกยิงแบบรัด ร้อนตรงกลางสหรัฐยังไปได้ให้ตรงนี้ลีลาเหยียบต่อมาเอามาดูออกขวาให้บุคคดีเปิดเลยครับเราได้โป่งของทางเฉลิมศักดิ์ตัดใจเล่นไปเองนะครับทางเฉลิมศักดิ์นี่ครับแม้ว่าโหนไงไปเอา้าจับบอลแรกโอ้โหยาวครับไคออนแล้วไปเข้าทางเควินเควินถึงเส้นหลังยัดเข้ามาเลยหมดแล้วซัดสวนไปทีึนของเฉลิมศักดิ์ก็กลับไปที่เดิมบดิน เปิดหลุนเสาไกลขึ้นโคโอ้โห<ฮ>เกือบจะบวกลูกไปครับทางชลบุรีลุยมาครับก่อนหน้านั้นเปิดยัดมาตรงนี้เนี่็หวัดเสียวแล้วยิงยัดครับเฉลอมศักล้วกลับไปตรงนั้นตด,ดินครับมองแล้วงัดมาแล้วดูครับจ่อโอ้โหมาให้บาลอสทันเดลี่บาลอสไหลขึ้นกันมาให้เควินเควินหาจังหวะเปิดเข้ากลางได้ช้าตรงนี้อ้าเข้าจนได้ครับ2 0ย์โดยปฐมพลจเจริญรัตรานาทิดลมครับ โอ้โหนาที3ามูครับปล่อยให้เควินเนี่ยมีเวลามีพื้นที่ครับเล็งเลยครับแล้วดูครับโอ้โหสอดขึ้นมาตัดหน้ากิติพงศ์นิ่มๆครับสองศูนย์นี่ยครับแค่วางเท้าบังคับทิศทางก็ดูเหมือนจะเงียบๆไปเหมือนกันนะครับชนะรงเปิดเข้ามาในบ้องตรงนี้จะปัดทิ้งได้ครับสมพรก็ห้ามเสียเพิ่มแล้วเละครับ วรชิตเปิดเข้ามาได้โบงของฟนบน์ตัวแล้วชาร์ดโอ้โหเกือบครับไม่ค่อยถนัดด้วยครับเปิดมาฟรฟคิกคตรงนี้แล้วทาบูลโอ้โหน่าเสียดายแทนเลยครับจังหวะนี้ของทางบาร์อสไซายลี่ติดเดียวโตวบอลยาวไปโอ้โหเอาต้องจำครับต้องจำไปก่อนครับตรงนี้ถึงแต่ว่าตัวคู่ง่าย,ยังไม่มีครับเอามาดูมาแต่ว่าชาลงขอลุยเองแล้วซัดตรงนีโอ้โห แต่ว่าพยายามสุดๆแล้วครับดูครับตัดจากขวาเจอช่องแล้วปัน่นลูกนี้เหมือนจะมีฉลับเลยครับมาสองต่อห้าับเพราะว่าเพื่อนไม่มาแล้วสุดท้ายเนี่ยตัดสินใจยิงเองครับโหจะถือว่ายัดเลยติดครับสุบันจิมไม่โดนเอาไดูอาตาัตราหนีทางประถมพลเจอกระแทกไว้อามาดูยังได้จ่ายมาขวาให้กับทางไฮเซนไคออนแล้วไม่ทันครับในจังหวะที่จะบุกหมดเวลาก่อนครับในช่วงครึ่งแรก สองศูนย์แล้วครึ่งหลังจะเป็นอย่างไรครับสำหรับทางชลบรีเอฟซีนะครับครึ่งหลังครับก็ครึ่งแรกเนี่ยเป็นทางเจ้าบ้านการท่าเรือนะครับนำชลบรีเอฟซีสองศูนย์ถือว่าเป็นงานที่เหนื่อยเลยนะครับามีทักพิมพ์แป้ดูจังหวะนี้ก่อนครับบอลเปิดขึ้นมาลีลาชน ทางเฉลิมศักดิ์ไปก่อนได้ด้วยครับหาจังหวะจิงยัดเลยโอ้โหยังไปติดทางฟันบุตรที่ถ้าได้มาเนี่ยโมเมนตัมอาจจะมาครับดูครับเสียหลักไปครับเฉลิมศักดิ์แต่ว่าพอแต่งจังหวะจับคู่กับทางเฉลิมพงษ์แทงเข้ามาอา้าวแทงตรงนี้เจอดักตัดครับโอ้โหแล้วขึ้นมาเป็นสามตัวสองจ่ายออกมาบอลแรกของฟิลิปเป้แล้วยิงยังตามบล็อกไม่ได้ครับโอ้โหแล้วตรงนี้เนี่ยหลายครั้งนะครับที่มีโอกาสขยับไปสามนะครับแต่ว่าไม่ได้ครับ ทางการท่าเรือเจอปริญญาเปิดยาวครับผักได้ครับไขออนเล่นกับทางดีล่าดีดออกมาเข้าทางแล้วยิงตรงนี้โอ้ยังติดทางสพุพรอีกทีนึงครับแปรยัดเข้าไปขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วดูตรงนี้น,น่าได้สุดๆครับแต่ว่าโอ้โหยิงไม่ได้ที่เฉลิมพงศ์ขวามาที่พิทักษ์พิทักษ์ดวลกับทางเควินหาจังหวะเปิดเข้าไปลุ้นได้มงแล้วตรงนี้โอโ้ยังปัดได้ครับ ดูจังหวะเปิดเข้ามาแล้วดูแบบนี้ครับูุสับประตูนี่ไม่ค่อยชอบครับทิทักพิมแปรเปิดเข้ามาแล้วสะบัดของโตกลาของชลบุรีมาอีกครั้งหนึ่งชัญนรงชาญนรงเจาะเข้าตรงกลางจ่ายทะลุสกัดมาเข้าทางแล้วลีลาแปะต้งติดเซฟครับอีกทีหนึ่งีของกิติพงศ์เนี่ยบอลมันถล่มครับว่าตรงนี้เนี่ยพยายามยิงเรียลแล้วนะครับแต่ว่าสมรวรก็ทิ้งตัว ชนญกุลกาลินนะครับแทนที่วรชิตกนิสสีบำเพ็ญเชียงชลบุรีก็วันนี้ก็ลุ้นเหนื่อยหน่อยะรครับฟรีคิกเปิดเข้ามาได้มงสบัตโอ้โหเปิดมาครับแล้วพุ่งเข้ามาหม่งครับดูรับกระโดดตัวไทยกชนะได้ครับเควินทุ่มเข้ากลางมาชาุกุล บนดียศกรได้ครับชาโนกูดเขาแทงช่องดีให้กับบาลอสบาลอสจะแต่งหลบทางดูให้มาตรงนี้ครับไม่ล้ำหน้าครับเพราะว่าสอดขึ้นมาแล้วเนี่ยไปผู้จังหวะพยายามจะโยกหลอกครับแต่ว่าเดโต้เนี่ยเขาไม่หลงนะครับนี่ครับเราไปเสียหลักลื่นสิทธาดูทายยศกรอีกครั้งหนึ่งยังเอ,อบาบอลมาได้ชริคาฟให้มาที่ฟานบูโตสแล้วก็จบเกมครับก็เป็นการท่าเรือเอฟซีนะครับเปิดบ้านชนะชมรีเอฟซีครับ จบเกมครับการท่าเรือเ C เปิดบ้าน,น,นชนะชมพดี FC ไป2ประตูต่อศูนย์ดูไทยลีกลุ้นลนแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็กลุ้นรานไปด้วยกันนะครับ